เรือทั้งคู่เข้าเทียบทุ่นเรียบร้อย ส่งลำไว้ก่อน ส่งลำไว้ส่งลำไว้ ดูสนามให้เรียบร้อยก่อนนะครับคุณมนตรีเสียสับปลายเรือเลยทันที
มา แล้วจ้ามาแล้วก็มานักเรียนคู่แรกมันจะมีสองร้อยห้าสิบสี่สีแดงชุมพรบริหารธุรกิจทางด้านซ้ายเจอกับสวนสีไข่ทองสวนสีทางด้านขวาลูกนี้นี่คู่นี้นี่มีอาชีพมากมายเหลือเกินต้องถามสวนสีว่าจะเป็นอย่างไรในเกมนี้ในเมื่อออกมาประมาณห้าสิบไปไทย
เอาเลยเว้ยออกมาประมาณห้าสิบไปไพ่ว่าอย่างไรยังกอดคอยังเหนียวแน่นระหว่างไข่ทองกับชุมพรกังวาจากชุมพรประการกินมาเจอกับสวนศรีวิทยาใครจะอยู่ใครจะไปในเที่ยวนี้
มาแล้วจะสวนสีตามหลังอยู่เอาพลังที่สองเริ่มวิ่งขึ้นไปเริ่มวิ่งขึ้นไปเอาเลย
เอาเลยเว้ย
เริ่มวิ่งขึ้นไปแล้ว
เอา เอาเลยเว้ยยังกอดคอกอดคอดูดเลือดเลยกอดคอดูดเลือดเลยไข่ทองกันยังชุมพรกังวากันยังเอาเลยเว้ยคู่นี้น่าดูเลยคู่นี้น่าดูน่าชมระหว่างชุมพรมาเดียวกันกับไก่ทองใครจะอยู่หรือใครจะไป
เอาเลยมาดูกันที่เด็กที่เด็กใส่ในซ้ายไข่ทองขวาลองดูกันลองดูกันว่าสวนสีกับสีเด็กยังไงวันกันวันคนละดูคนละเบอร์ไข่ทองจะว่ายังไงจะไล่มีไล่ตามสีเด็กอยู่
เอาละไข่มาแล้วจ้าไข่มาแล้วจ้าไข่ทองไว้ไงไข่ทองตัวจริงอาจารย์จริงบอกว่าโดนว่าโดนไม่ได้กินเพราะไม่ได้เปิดฝาตลอดเอาละเว้ยไข่ทองตามไปตีโคนจะเสมอแล้วไข่ทองจะเสมอแล้วสีแบบนี้ต้องขอได้ไหมไข่ทองคอไข่ทองคอไข่ทองคอไข่ตามกันไปไข่ตามกันไปไข่ตามกันไปไม่แน่จะละเว้ย
เอาเลยไข่เร็วเร็วเริ่มมีแล้วไข่ดำไข่ดำอยู่ว่าไงสีแดงสีแดงว่ายังไงสีแดงจะไล่มีไล่ตามนั้นหัวเรือเสมอผ่านหลักสุดท้ายกันไปจะอยู่ได้ไหมหัวเรือเสมอเสมอกันอยู่
เอาละเว้ยไข่ทองจะทันไม่ทันไข่ทองบอกหลายกระตังเหลือเกินหลายกระตังเหลือเกินหลายกระตังเหลือเกินไม่ได้เหลือเกิน Cbac Cbac ยังไม่ออกคนไข่ทองจะไม่ออกคนไข่ทองว่าไง Cbac ออกคนไหม Cbac ก็จะออกคนไข่ทองออกคน Cbac ออกคนไข่ทองออกคน Cbac ออกคนไข่ทองออกคน Cbac ออกคนไข่ทอง Cbac Cbac ไข่ทอง
ไปเร็วๆช่วยหน่อยช่วยหน่อยในหัวตกน้ำ ดูหน่อยดูหน่อยครับดูหน่อยครับเรือตัดสินครับเกาะได้ไหม เรือเรือจากสนามไปเลย
เรือจากสนามครับไปเลยครับไปเรือจากสนามเลยครับ
ต่อข้างเรือได้เปล่า
ต่อข้างเรือซีเทคได้แล้ว
เรือนักเรียนคู่ที่สองชุมพรบริหารธุรกิจซ้ายเมืองหลังสวนขวาปล่อยออกไปแล้ว
ปล่อยไปเลยปล่อยไปเลยว่าชุมพรกวาจากชุมพรแวกกระจายซ้ายซ้ายพบกับสร้อยแสงจันทร์จากเมืองหลังสวนด้านขวาเขาแล้วเว้ย
เอาแล้วเว้ยเรือนักเรียนคู่นี้น่าดูแล้วน่าดูแล้วระหว่างเมืองหลังสวนเมืองหลังสวนทางขวาพบกับชุมพรกวาพาณิชย์ทางซ้ายใครจะอยู่ใครจะไปเลยนี่ผ่านสู่หลักที่หนึ่งก็มาผ่านสู่หลักที่หนึ่งก็มาชุมพรกวาได้เปรียบประมาณหนึ่งเจ้าคนประมาณหนึ่งเจ้าคนเอาแล้วเว้ยเมืองหลังสวนไล่จี้ไล่จี้ไล่ตามเลย
ไล่ตีไล่ตามขึ้นมาแล้วไล่ตีไล่ตามขึ้นมาแล้วสำหรับเมืองหลังสวนในนามของในนามของเรือในนามของเรือเรืออะไรเรืออะไรก็ไม่แน่ใจแต่ว่าเป็นลูกแก้วเมืองหลังสวนแน่นอนในเที่ยวนี้มาพายเรือสร้อยแสงจันทร์สร้อยแสงจันทร์เริ่มนำขึ้นมาเลยว่ายังไง Cbac Cbac ชุมพรกังวายังตามอยู่ยังตามอยู่ลูกแก้สู้เลยเว้ยลูกแก้สู้เลยเว้ย
เอาเลยเอาเลยเอาเลยลูกแกหยิบเรือสร้อยแสงจันทร์มาครับเรือสร้อยแสงจันทร์เรือดีของพี่น้องชาวนาขาเอาละครับสร้อยแสงจันทร์ภายในของเมืองหลังสวนมันไม่แน่แล้ว อะไรก็เกิดขึ้นได้พาณิชย์กับพาณิชย์แล้ว Cbac ก็ Cbac ก็ถ้าเที่ยวนี้เที่ยวนี้ Cbac บวกกันขึ้นมีโอกาสกับเมืองหลังสวนเมืองหลังสวนกระชากอยู่เมืองหลังสวนกระชากมาแล้วเว้
เอาแล้วเว้ยอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดอะไรจะเกิดมันก็ต้องตอนนี้ลูกแจ้เริ่มแทงแล้วแทงเข้าเป้าเสียด้วยแทงเข้าเป้าเสียด้วยตอนนี้นำอยู่นำอยู่นำอยู่ประมาณสองจุดผลประมาณสองสีแบกสีแบกไล่จี้ไล่จี้ไล่ตามไล่จี้ไล่ตามเข้าสู่สุดท้ายเข้าสู่สุดท้ายอะไรจะเกิดขึ้น
ย เอาละครับ Cbac Cbac กระชากหนีแล้วล่องน้ำเลยล่องน้ำสองก็จะไกลดูที่ครับสายนั้นสายนั้นหนีไปแล้วสายนั้นหนีแล้วว่าอย่างไรก็เมืองหลังสวนเมืองหลังสวนไม่แน่ใจจะแล้วเพราะตอนนี้ Cbac นำประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้ว
ห้าสิบเมตรไทยห้าสิบเมตรไทย Cbac เริ่มนำแล้วนำแล้วนำแล้วทิ้งไทยทิ้งไทยนายหัวยังไม่ขึ้นผลแต่ว่าลูกแก้ขึ้นผลเอา Cbac ขึ้นผลแล้วก็แล้วก็แล้วก็มับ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 ไปทั้งยวงเลย
รอผลการตัดสินครับรอผลการตัดสินจากเรือตัดสินก็ตีธงไปที่สายน้ำซ้าย
ไม่สามารถจะหยุดยั้ง
สี สี่แบก
Cbac ได้ ชนะอีกเที่ยวหนึ่ง สายสวนสีขวามาแล้วสไปออกไปเลย
มาแล้วครับเยาวชนของหลังสวนครับโดยศรีวิทยาแสงน้ำมันซ้ายในนามของเรือไข่ทองสร้อยแสงจันทร์สร้อยแสงจันทร์เรือนาขาแต่ผายโดยลูกแก้วเมืองหลังสวนลูกแก้วเมืองหลังสวนสายน้ำมันขวาทั้งคู่ยังไม่พบกับชัยชนะมาทั้งคู่เที่ยวนี้จะเป็นเรือลำไหนต้องมาดูกันในเมื่อเข้าสู่หลักที่หนึ่งนี้สวนสีเริ่มนำขึ้นมาขึ้นเจ้าคนประมาณขึ้นเจ้าคนว่ายังไงลูกแก้ลูกแก้ในวิจิตรลูกแก้ในวิจิตร
เอาแล้วเว้ยเอาเว้ยเริ่มสู้แล้วมันสู้แล้วครับเอาแล้วครับสวนศรีวิทยาเริ่มสู้กันแล้วนำหน้าขึ้นมาเลยครับพอสุชินนำเอาเอานพรุษไล่ที่ตามสุชินนำนพรุษตามเอาเลยเว้ยนพรุษหรือสุชินใครจะดีกว่ากันเริ่มตีเสมอกันได้แล้ว
ไอ้จะดีกว่ากันมาดูกันครับไอ้จะดีกว่ากันในเมื่อไทยในใจผายในเมื่อหลังสวนแล้วก็ไข่ทองนั่นไข่ทองเสือสีเอาเลยเริ่มดูดี
ไปไป ไปเริ่มไปเลยตอนนี้สูสีเบียดเสียดสูสีกันแล้วจะเข้าสู่หลักที่สามตะคูเสมอเสมอกันแล้วเว้ย
เอาเลยเว้ย
หาอะไรจับเลยหาอะไรเสียเลยทั้งคู่ยังกอดของกันมายังกอดของมาไข่ทองไข่ทองสวนสีพอกระช่วยแสงจันทร์ช่วยแสงจันทร์ในนามของเมืองหลังสวนเมืองหลังสวนตอนนี้ตอนนี้ยังคู่กิสียังคู่ยังหนีไม่ออกยังหนีไม่ออกยังกอดของมายังหนีไม่ออกใส่มาเต็มที่เลยบิดมีอะไรใส่หมดมีอะไรใส่หมดมีอะไรใส่หมดไข่ก๊อกไข่ก๊อกสุดท้ายแล้วเว้ย
เอาเลยลูกแ
มันก็สิลูกแก้มันก็สิในนาของมันเรือแล้วว่ายังไงว่ายังไงในนาของเจ้าไม่เจ้าแสงจันทร์เจ้าแสงจันทร์เดี๋ยวเลยเดินเสียเริ่มพลิกไปได้เริ่มเปิดไข่เต่าได้ไงจะเอาเลย
เอา จะเข้าสู่สุดท้าย
เข้าไปแล้ว
จะเข้าสู่สุดท้ายพระสุพรรณโอ้ซอยแสงจันทร์ซอยแสงจันทร์ยังนำอยู่เลยนำอยู่เลยไข่ทองไข่ทองเริ่มกระชากไปไผ่กระชากไปไผ่ดูเลยเอาเลยแล้วก็เริ่มจะนำเริ่มนำเข้าสู่ห้าสิบเมตรสุดท้ายห้าสิบเมตรสุดท้ายแล้ว
เอาเลยห้าสิบเมตรสุดท้ายแล้วไงทองแสงจันทร์ในเมื่อลูกแก้วมันขึ้นสิจะตีจากไข่ทองแตกเลยในเมื่อหัวเรือเสมอเสมอกันอยู่เอาเลยเอาข้อแรงข้อแรงส่วนสีข้อแรงลูกแก้วมันขึ้นสิขึ้นหนหัวทีขึ้นคนใส่ใจเร็วใส่ใจเป็นเม็ดเดียวแล้วก็เอฟตาย โอ้ย ผลการตัดสินนะครับต้องฟังจากอาจารย์เจเนก
สวนสี ชนะนะครับ เรียบร้อยสนามพร้อม ปล่อยออกไปเลย
ออกไปเลยพี่ประการไปว่าชุมพรทางขวาชุมพรกวาจากชุมพรบริหารธุรกิจทางขวาพบกับไข่ทองไข่ทองจากสวนศรีวิทยาทางซ้ายเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยน่าดูแล้วเว้ยคู่นี้น่าดูแล้วออกแล้วกอดคอกอดคอหอมแก้มเลยเร็วหัวพายพายตรงพาสู่หลักที่หนึ่งมาพร้อมพร้อมกัน
มาแล้วจ้ามาพร้อมกันสีไม่สีไม่ขวายังสีไม่ออกยังหนีไม่ได้ยังหนีไม่ออกยังหนีไม่ได้ไปเรื่อยโถสีโถสีไม่ต้องของไข่ทองสู้เลยโถสีสู้เลยโถสีซ้ายโถสีซ้ายสีไปขวามาแล้วที่สองขึ้นมานี่สีไปตามขึ้นไปจะมาเป็นเจ้าคนว่าจะไงลูกไข่ทองลูกไข่ทองสู้เลยสู้เลยสู้เลยยังตามอยู่แต่มาเป็นเจ้าคนยังเล่นไม่ทันยังเล่นไม่ทันในเมื่อสีเด็กหนีไม่ได้อยู่นี่แต่ดูดีแน่นอน
เอาละครับไข่ทองขอขอแรงกำลังใจเลยจากสวนศรีวิทยาครับสวนศรีวิทยาแล้วพอไข่ทองไข่ทองกระชากมาดูดีกว่าจงบอกกันว่าจงบอกกันว่าเที่ยวนี้อยู่ในร่องน้ำขวาจะมีโอกาสได้ไหมในเมื่อเขาบอกว่าซ้ายนั้นเดินดีกว่าขวาเดี๋ยวก็รู้ครับว่าไข่ทองจะสามารถทำได้ไหมไข่ทองได้จะคุ้มกอคอกอคอกันว่าอยู่จะขอคอกันว่าอยู่ถ้าอย่างนี้น่าดูน่าชมเลยน่าดูน่าชมเลยว่าไข่ทองสู้เลย
เอาเลย
สู้เลย
ซ้ายก็ได้ขวาก็ดีอยู่แล้วไข่ทองไข่ทองจะได้ดีได้เลยในเมื่อที่เด็กกำลังหนีอยู่กำลังหนีไข่ทองเอาแล้วสู้แล้วสู้แล้วไข่ทองเริ่มเปิดแล้วเปิดแล้วเคาะเคาะเคาะไปเลยไปเลยจงเคาะเคาะอยู่ว่ายังไงที่เด็ก
เอา
ครับเอาเลยครับท่านผู้ชมเหลือร้อยเมตรสุดท้ายร้อยเมตรสุดท้ายทั้งคู่ตอนนี้ใส่เต็มที่แล้ว speed เต็มที่แล้ว speed เต็มที่แล้วมีอะไรใส่บอลมีก๊อกหนึ่งก๊อกสองก๊อกสามก๊อกสี่ใส่เต็มที่เลยส่วนสี่ส่วนสี่ส่วนสี่สี่เด็ดสี่เด็ดส่วนสี่ตอนนี้ทิ้งไปแล้วตำรวจที่ตอนนี้หัวขนออกขนแล้วก็แล้วก็เอาเลยเอาเลยแล้วก็แต่ทำสำเร็จได้ไข่ทองว้าว ไม่ทันเว้ย
เราแล้วเว้ย อาจารย์เนกไม่ต้องเสียตังค์แล้วแล้ว
อาจารย์ประยุทธ์ยิ้ม
อ่าสูสีนะครับปรากฏว่า ทาง Cbac เป็นผู้ชนะไปแบบน่าดูชมนะครับยังไงก็ตามนะครับขอชมเชยนักเรียนทั้งสองโรงเรียนที่ว่าใส่กันเต็มที่เลย
คู่นี้น่าดูแล้วคู่นี้คู่นี้น่าดูคู่นี้น่าชมออกมาได้ยังสูงนี้หัวเลยยังเสมอมาสู่หลักที่หนึ่งก็มามาสู่หลักที่หนึ่งก็มายังกอดคออย่างเดียวเล่นเอาแล้วเว้ย
ยังกอดคออย่างเดียวนะครับยังกอดคออย่างเดียวนะคู่นี้มีความหมายครับเรือนักเรียนคู่นี้มีความหมายลำไหนชนะที่เข้าไปชิงครับเข้าไปชิงกับ
เอาเว้ย
Cbac แน่นอนเมื่อ Cbac ไม่รออยู่แล้วต้องมาถามว่าใครทองบนสีแถมเรือขวาจะเป็นอย่างไรต้องถามลูกแก้วเมืองหลังสวนในนามของสร้อยแสงจันทร์จากเมืองหลังสวนว่าเป็นอย่างไรแต่แน่แน่เที่ยวนี้เด็กสู้แน่นอนเด็กสู้แน่นอน